น่าจะอร่อยนะช่วงรอฉันขอรับเป็นของเบาๆเป็นเม็ดก๋วยจี้มาแทะเล่นก็ได้ ขอบใจ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ คุณชายเจ้าขาเชิญเสด็จมาหั่นเห็ดนะเจ้าคะ
อะไรมีอะไรเหรอ ทำอะไรนะ
เห็ดหั่นเป็นชิ้น อย่าโมอู้
ฉันเจ้าชายเห็ด
หั่นหรือยัง
เล่นอยู่ ขี้บ่น หนึ่ง
หลีกไปเลยคุณชาย ส่งมานี่ แล้วดูซะ
โอ้หมู เออ
แบบนี้แหละ
รู้ไหมฉัน ไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนเลยนะ
งั้นเหรอ
ช่างไฟถ้าเธอเป็นเจ้าชายในวังเนี่ยเสาฉันจะทำทุกอย่างตลอดเวลานะช่วยแต่งตัวทำอาหารขับรถให้แปรงฟันให้
โอ้จะพิการไหมน่ะ
ฉันยอมรับว่าเกิดมาโชคดีมากจนถึงวันที่พ่อแม่ตัดหางปล่อยวัดฉันถึงได้รู้ว่า ฉันทำอะไรไม่เป็นสักอย่าง
ดูสิ อย่างน้อยนายก็หั่นเห็ดเก่งใช้ได้เลยแหละ
ชมจริงเปล่า
ฝึกงานไปฉันอาจจ้างนายทำงานก็ได้
พูดจริงอ่ะ
เปล่า
โอ้ได้ไงเนี่ยอะไรอ่ะยิงมุกนี้มาต่อยท้องกันเลยดีกว่า